ผมฝั่ง
ผีมันชอบดิ่งมาชั้นสอง อีเบล
มา
ชั้นพี่เบลอยู่ชั้นสามนะ
อีเบล
เอ้าวิ่งหนีอะไรอะ
หายหัว ไม่ดักถ่ายมันพี่กิ๊กดักถ่ายมันต้องรู้มันต้องมาฝั่งนี้แน่นอน
ทำประตูอยู่
เช่น
อีเหี้ยเสียงลมอยู่ที่ไหนวะ
มันมาจริงด้วยอ่ะ อย่า
ทุกคนรีบเซตพิธีนะ เอาเจนบวกกับผี
แกมาตีเล่นพี่นั่งตีกับผี
กี้มันเอาใครวะ
ผีอยู่ไหนอ่ะ
เฟด เอาหนูนี่แหละพี่กี้กดเกาะฟรีด้วย ควาย ก็แปะไปแล้วสิจ้า
โหโมอยู่ฝั่งพี่มันขาดเลย
เซตพิธีแป๊บนึงนะฉันเซตพิธีนี้นะ
เออแปะไปเลยเจนสวย
เออเลหาของเซตพิธีเลยเดี๋ยวสวดเอง
กำลังหาอยู่พี่
เจน ไปบวกเขาพี่
ลงชั้นหนึ่งเลยค่ะ ผีอยู่ชั้นไหนภูมิ
พี่อยู่ชั้น3อยู่กับอีเจแล้วก็หนูนั่นแหละไอเจมันจะบวกหนูไม่ควาย
อย่ามาไล่ฉันเฉยเลยทีเนี้ย
มึงว่างแล้วเจนไอ้สัตว์
โบะให้หน่อยโบะให้หน่อย
ว่าง
อีเหี้ยมาเอาฉันแต่ไม่มีดูดนะ
พี่ ปะ ลาจีได้ไหม ไปสวัสดีสัตว์อย่างเงี้ยได้ไหม
เฮ้ยโบะให้หน่อยโอ้ย
ทำไมมีตัวเมื่อกี้มีทูบด้วยวะ
ฉันลงแล้ว
ความมาทำ
กูว่ากูโดนไล่แน่เลย อีเหี้ยเอ้ย ไม่ไหวอ่ะป่ะ
มันไม่สวดได้
เล
พี่
ไม่ไหวอ่ะเล อยู่นี่
พี่กี้มุดมาได้ไหม ปล่อยเอาไปแล้วหรอ
มันอยู่นี่อะดิมันเอา เฮ้ยเฮียเฮ้ย
โอ้ยกดก่อนพี่กี้นี่ไปแล้ว บอดี้บ็อก
ฉันเข้าตู้แล้วฉันแอบแล้วฉันแอบแล้ว
โดนกล้องแล้วไม่เบลไม่ผมเป็นบีเบลเฮียเบล
ขอพัก stamina แป๊บนึง
โอ้มันโอ้โห
หาฉันไม่เจอหาฉันไม่เจอ นุ่นนุ่นนุ่นหาฉันไม่เจอหาฉันไม่เจอ เฮ้ยใครเจอยาบ้างทุกคน อินิพามึงจะคางเสียงดังทำไมอีบ้า
เจนโนป้าน่ะ โอ้โหอีสัตว์โปะแล้วมันอามา วิกกี้นี่แบนมาชั้นหนึ่งแล้ว
ไม่พี่เข้าในตู้นางไม่เห็น ถ้าเจอมันเฟดบอกนะ
โอเค
ขอยาหน่อยค่ะ ขอยาหน่อย
เอาส่วนเลยแหละ
ฉันไปสวดเอง
เอาแย่เลย
ฉันไปสวดบน ฉันอยู่หน้าลิฟต์ อันนี้30มาเอาฉันเหรอ
นี่มันเอาหนู มันเอาหนูมันเอาหนู
พี่
เอาอะไรมาน่ะ
ยายายา
กี้มันเอาหนูแล้ว
อีเหี้ยผีอยู่5 เมตร
ชุบ ชุบ ชุบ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  ไปละไปละไปละ
เฮ้ย
โอ้ยมันอาหายโดนกล้องด้วยวะ
ฉันไปเซตล่าง ฉันไปสวดล่าง991นะภูมิ
โอเค พี่ทีล้างพี่ทีล้าง
อีเหี้ยมันมาเอาฉัน
พี่เข็ม
มันอยู่นี่
ไลฟ์แฟต มึงนี่ขายโง่ตลอด ไม่โดนเมื่อกี้
ฉันสวดล่าง
เอาหนูเอาหนูแล้ว
โอเคเห็นแล้วพี่อยู่ชั้น2
กูยังไม่ลองตนจริง
อีนี่ มันเหลี่ยมปะ
ยิงแล้วโอ้ยตีไกลชิบหายเลย
มียาน้องภูมิไม่ต้องกลัว
วาย กดเกาะทองค่ะ กี้รุนแรงนะรุนแรงนะระวัง
ภูมิมาเอายาชั้นหนึ่ง
วิ่งมาแล้ว
ตรงมัน อุ้ยอามาโบ๊ะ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  อุ้ยเทาเทา
มันคนนี้มันใช้อาเป็นพี่แล้วลอกอายาคนนั้นเนี่ย ลอกอายาคนนักแข่งดิ
ใครไม่ได้สวดใครไม่ได้สวดฟาร์มกล่องแดงนะเดี๋ยวฉันสวดเอง
เอ้า
พี่อยู่นี่
ทำไม
มันยังอยู่หนึ่งมันยังอยู่มันยังอยู่ โบเจนถอย ไล่นิภาไล่นิภา
แดกน้ำฟรีครับ
ปึ๊บ โอ๊ย
พี่จีเอฟหน่อย
พี่อยู่ชั้น3
เอา
ระวังระวัง
ไปแล้วพี่จีอัปเดต
ไปเอาเจนเหรอ
เออเมื่อกี้หนูแอบมันเลยไม่เห็น
อีเลอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ย อะไรวะมาจากไหนพี่กี้โดนตีทีนึง มาจากไหนวะกูงง
อุ้ย เดี๋ยวฉันไปพิธีส้ม
มันมีตะปูตะปูฉันไหนวะ
เอ้า ฉันมี
โอ้ยทีเดียวหน้าแดงพี่กี้ แกนชำระ เอ้ยมึงจุดแล้วเหรอ จุดแล้วพ่อมึง ใครจุดอะพี่กี้
ไม่รู้เหมือนกันเลจุดเหรอ
ว่าเจจุดว่ะพี่กี้ เออ เออ วาย
โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยสองคนน่ะเจ็บไปเอายาภูมิวิ่งมา เฮ้ยลิฟต์จะมาแล้วภูมิอีกนิดเดียว ภูมิรอลิฟต์ภูมิรอลิฟต์ภูมิรอลิฟต์วิ่งมาภูมิ
วาย
วิ่งพัก stamina ก่อน
เพราะว่าพี่ว่าเราค้าสองที่เลย
ไม่มีของอะดิ
เสี่ยวพี่มันโซนอะ
หาของหาของ ปีขึ้นชั้น3มันไปอยู่พิธีเหลืองใครสวดวะน่ะระวังนะอย่าไปสวดอย่าไปสวด โอ้ยจะบ้าตาย หายาก่อนทุกคน
ค่ะ ค่ะตายความหล่อเชียร์
ที่
หืม โอ้ยมีเกาะน้ำเหรอ
ตัวยาแล้ว กี่ราคาแม่งทั้งสองวิธีโจรนะฮะ ลากเส้นหนูไปที่สุด
ภูมิ อีภูมิ
อะไร
เออมึงเลขที่เท่าไหร่
นะ
โรงเรียนอะมึงเลขที่เท่าไหร่
เข้าแล้ว แปด
โอ้ยค้างอีดอก
ใช้ จะตายห่าเลยพี่กี้ช่วยด้วย มาสู้ๆไปเลยสู้ไปเลย
หนีไปชั้นสามหนีไปชั้นสาม
ได้ จะทราบแล้ว เอา
อีเจนอย่ามาสวด
อะไรคือการโดนตัดสินแล้วกดเกาะวะ อะไร
เจนอย่าคางดัง
ใช้กูไปวันอังคาร ไปก็ได้นะ ไปเยี่ยมครูสอบไปกวนครูสอนหรือเปล่าวะ
ที่มันเด็ก
วิมันเหลี่ยมเยอะอ่ะเดี๋ยวนะ
เอ้าโดนด้วยว่ะ แขนกูเลยดูออก แหมเรียนดาน
โอ้ยอีดอกฉันตก
อุ้ยโดนได้ไง เฮียเนี่ยเจอกูมึงลงมาดิ เออ ฆ่าใครวะ อ๋อ
ภูมิหายาภูมิหายา
ท็อกซิกได้ไหมเหลี่ยมอีสัตว์
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมผีเหลี่ยม
เมื่อกี้มันขึ้นมาเอาหนู
ขึ้นมาชั้นสามหนูขึ้นมาชั้นสาม
ไม่น่าได้เมื่อกี้ช่วยด้วย
ไม่ทันแน่เลย
กดกลับไปแล้วใช่ไหม
เออขึ้นมาขึ้นมา
กดกลับไปแล้วใช่ไหม
ตรงนั้นตรงนั้น
เอามานี่แล้ว ว้ายไม่กล้าสิ
ไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้า โหยันเต็มเลยเอ้ยสายสิญจน์เต็มเลย ภูมิหายาภูมิ
ว่ะ
อีเหี้ยเจอแต่สายสิญจน์
มา
เพื่อนผูกสายสิญจน์เต็มหมดเลย
ช่วยด้วยพี่กี้โอ้เป็นแค่อะไรกับกูเนี่ยฮะ
ขึ้นชั้น3เลย อย่าผู
ชั้นสามไป
กสายสิญจน์นะ
เป็นไรกับกูมากไหม เออ เออ เออโอ้ยเออตีไปเลย
ถอยถอย อีเจนมึงชกอะไรคะ
ไม่เหลือแหละ ทำไมอ่ะ
อย่ามาทำร้ายติมในนี้ไม่มีติมค่ะฮัลโหล
เออ เจนได้ไหมโดนสักทีสิค่ะ
เอออีจีนชอบตีลมชกทิพย์ เจนเป็นคนเมืองทิพย์นั่น
ชอบ
ไป
แหละ เลฉีดเลย หนูฉีดเลย บอกว่าให้
ถึงไหวไหม
ไปเขาจะตาย ผมยังมีการตายอยู่
พี่กี้มันเอาเจน อีกกันโอ้โหกันแตกออก
เนี่ย ข้างบนมียาภูมิ เดี๋ยวฉันบล็อกให้บล็อกให้
น่าจะไม่ได้ เห็นกันแตกออกเลยอีหรือคนไฟแล้วมึงอ่ะ
เห็นไหมอีเจนฉีดเลย เจนบอกกูไม่รอแล้วกูฉีดแล้ว
เรียกมาคนสัตว์ น่ากีจริงๆคนนี้น้องนะบึ้ม
เฮ้ยเจอยาเจอยาภูมิไหวปะ
ลงชั้นหนึ่งพี่มาใส่ดิบแล้วชั้นหนึ่ง
เลย พี่ตามปะ
ว้าวไปเลยเอาทิปไปเลยมึงอะ
ภูมิมาพี่ไปหาแล้วภูมิพี่อยู่นี่ ภูมิพี่อยู่ตรงนี้ภูมิ พี่ภูมิอยู่ไหนวะ ภู
กดก็ไปแล้ว
มิมาเร็ว
ไหนเออ
ภูมิมาตามพี่มาภูมิ ภูมิมาเร็วหยิบมา เดี๋ยวพี่กันผีให้ เฮ้ยฉีดเลยฉีดเลยมันไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา
อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ได้ทันไหมนะไปวิ่ง
โอ้โหมึงจะตามกูมาเนาะ
มามียันมียันมียัน
มานะ
เอามาทิ้งเดี๋ยวพี่แปะให้ไป แกฉีดยาไม่ไหวไม่ได้เหรอเมื่อกี้
แล้วฉีดแล้ว
เฮ้ย โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเดี๋ยว นี่
รู้พี่กิ๊ก
มาแล้ว นี่มันยืนนิ่งมันยืนนิ่งอีภูมิมันดักแก โทรศัพท์ ภูมิมันมาทางนั้นภูมิมันมาทางนั้น เทาไหม
โดดกล้อง โดดกล้อง
โอ้ยมันนานจังวะอีสองคนนั้นไปไหนวะอีเลกับอีนิพานะเอ้ยอียูอีเจนอะ โอ้ย
อ่ะ
มาโดนผมต่อย ถือว่าเขาอยู่มันก็เดินวิ่งใส่เข้ามาแล้วอะไรคือโดนต่อยแล้วค่อยปลดเกาะไอ้นี่ยังงง
ก็นางชนสายสิญจน์แล้วนางค่อยกดเกาะก็มี
สายสิญจน์ข้างบนเราผมผูกไว้อะไร
เลอยากผูกสายสิญจน์กล่องดรอปแต่สายสิญจน์
survivor เมืองทิพย์ในที่หนึ่ง
ใช่ก็ฉันสายสวด